สวัสดีค่ะ วันนี้ปอมีอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆ จริงๆแล้วเป็นการทำครั้งแรกของปอด้วย เมนูนี้ทำได้อย่างง่ายๆ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี หอมหอมและอร่อย ส่วนประกอบของเมนูนี้มีไม่เยอะเลยค่ะ หมูสับที่มีมันเล็กน้อย ปลาเค็มทอด กระเทียมสับ สามเกลอ ผงปรุงรส ไข่สด แป้งอเนกประสงค์ แป้งทอดกรอบ น้ำมันสำหรับทอดเล็กน้อย และน้ำมันหอมระเหยที่ปอใช้ก็คือ coriander หรือเมล็ดผักชี ปอรู้สึกว่า coriander เข้ากันกับเนื้อหมู ปอจึงเลือกใช้น้ำมันหอมระเหยกลิ่นนี้ในเมนูนี้ค่ะ ปอจะหมักหมูสับพร้อมกับยีปลาเค็มทอด หมักด้วยสามเกลอ กระเทียมสับ ผงปรุงรส คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ปอเองไม่มีสูตรอะไรตายตัวนะคะ ปอใช้รสมือของปอเอง เพื่อนๆก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ลองใช้รสมือของเพื่อนๆนะคะ หลังจากนั้นปอจะตอกไข่สด 1 ใบ คลุกเคล้าและหยดน้ำมันหอมระเหย coriander 1-2 หยด คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่แป้งอเนกประสงค์ คลุกเคล้าให้เข้ากัน และหมักในตู้เย็นครึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนำหมูหมักออกมาจากตู้เย็น ปั้นเป็นก้อน ตามสไตล์ของเพื่อนๆเลย และคลุกกับแป้งทอดกรอบเล็กน้อย แล้วนำไปทอด ของปอจะใช้วิธีการจี่กับกระทะมากกว่าค่ะ ปอใช้กระทะเทฟลอน ใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อย และปิดฝาเพื่อไม่ให้เนื้อหมูข้างในกระด้าง และหมูด้านที่โดนกระทะจี่ก็จะกรอบเล็กน้อย เพื่อนๆอาจจะต้องใช้เวลากับการทอดนิดนึงนะคะ ปอจะใจเย็นๆค่อยๆจี่กับกระทะ ประโยชน์ของ coriander มีค่อนข้างเยอะค่ะ เพื่อนๆลองไปดูย้อนหลังได้นะคะ ปอเคยทำคลิปฉบับเต็มไว้แล้ว แต่วันนี้ปอจะมาย่อให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ฝั่งอเมริกาขึ้นทะเบียน coriander เป็นแบบการกิน การทา และการสูดดม แต่ในประเทศไทยได้ขึ้นทะเบียนเป็นแบบเครื่องสำอาง แนะนำให้ใช้เป็นแบบวิธีการทา เพื่อนๆสามารถเจือจางกับน้ำมันมะพร้าว ทาลงบนผิวเพื่อความผ่อนคลาย เพราะใน coriander มีองค์ประกอบทางเคมีที่สำคัญก็คือลินาลู ลินาลูจะช่วยปลอบประโลมผิว และ coriander ก็เป็นหนึ่งในน้ำมันหอมระเหยที่เป็นส่วนผสมของเซนเจส เซนเจสสามารถรับประทานได้ เวลาที่รับประทานเข้าไป เซนเจสจะไปช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหารของเราได้ เพื่อนๆลองไปดูลิงก์ที่ปอแปะไว้ให้ก็ได้นะคะ เวลาที่ได้ชิมหมูทอดปลาเค็ม กลิ่นของ coriander จะคละคลุ้งอยู่ในปาก หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ถ้าใครได้ลองทำแล้ว คอมเมนต์บอกปอกันได้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ